เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
11:07 น.นายกรัฐมนตรีเสียใจต้องเพิ่มมาตรการโควิดเข้มงวดสูงสุดในช่วงปีใหม่ขออย่าประมาทกาดอย่าตก 11:20 น.พลเอกประวิตรรอมติศบค.เคาะล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครหรือไม่วอนประชาชนอย่าออกจากบ้านโดยไม่จำเป็น 11:32 น.อนุทินยืนยันป้องกันตัวเองสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างปลอดภัยที่สุดขณะวัคซีนเป็นไปตามไทม์ไลน์ 11:46 น.กระทรวงวัฒนธรรมส่งสุขวิถีใหม่สืบสานวิถีไทยปลอดภัยสร้างสรรค์มอบเป็นของขวัญปีใหม่พ.ศ. 2564 ให้กับประชาชน ล่าสุด 11:54 น.สมศักดิ์เชื่อกฎหมายปลดล็อกกระท่อมผ่านสภาได้ต้นปีหน้านัดกรรมาธิการ 8 มกราคมหาข้อมูลมาหารือกัน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup